คานี่คะยกจานอาหารของคานี่มาเสิร์ฟค่ะ
ลุ้นที่สุดเลยครับ การชิมครั้งนี้มันเป็นการชิมที่สำคัญมากเพราะมันเป็น main course ครับ
อันนี้ผมจะให้เชฟเอียนนะครับ เพราะว่าเชฟเอียนกำลังลดน้ำหนักอยู่ครับ
โอ้ดีมากเลยขอบคุณครับ
ก็เลยเอาน้อยๆไปให้ครับ
อันนี้ให้เชฟอิงเลยครับ เพราะว่าเห็นเหมือนกินเยอะครับ อันนี้ให้ป้าป้อมครับกำลังพอดีครับ
อ๋อ
ตั้งใจเสิร์ฟวันนี้ครับ
อธิบายจานนี้มาค่ะคานี่
จานนี้นะครับจะเป็นสปาเกตตี้ซอสคั่วกลิ้งครับ แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกุ้งแม่น้ำเผาครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าแบบรสชาติน่าจะเผ็ดครบรสจานของผมมันต้องแบบอร่อยแน่ๆเลยครับ
แค่นี้ครับ
ครับ
จานนี้นะครับโดดเด่นเลยก็คือกุ้งแม่น้ำเป็นของไทยเรา
ครับ
ย่างออกมากลิ่นหอมสุกกำลังพอดีดูแล้วแบบว่าจานนี้ค่อนข้างที่จะอลังการมากๆรสชาติถ้าสมมติเรามีการปรุงเพิ่มเอาแบบซอสคั่วกลิ้งเนี่ยมาใส่เข้าไปในกุ้งด้วยเนี่ยจะดีมากเลย
ขอบคุณครับ
คานี่ทำกุ้งแม่น้ำออกมาได้อร่อย แต่ตัวสำคัญของจานนี้คือซอสคั่วกลิ้งถ้าคานี่ได้เพิ่มแกงลงไปรสชาติของคั่วกลิ้งเนี่ยเข้าไปอยู่ในเส้นมากกว่านี้อีกนะรับรองจานนี้จะเป็นจานที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จานนี้นะครับอธิบายความเป็นไทยต่อจากล่าเตียงได้ดีเลย
ครับ
แต่กุ้งแม่น้ำที่ย่างมาเนี่ยเด้งสู้ฟันดีเลยครับมีความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวด้วย
ครับ
ลองเด้งให้อาดูหน่อยครับ นั่นแหละเด้งอย่างนั้นเลยแหละ
ครับ
เด้งพอไหมครับอาอิง
ตัว Angel Hair หรือเส้นที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาคลุกกับซอสเนี่ยมันจะเข้ากันได้ง่ายขึ้นถือว่าอันนี้เป็นจานที่แสดงออกถึงความเป็นไทยได้ดีเยี่ยมครับ
ครับขอบคุณครับ คอมเมนต์ของผมดูไม่แย่ครับก็รู้สึกดีใจครับที่คอนเซปต์มันชัดครับ
เด้งให้เอตาดูหน่อย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H Group.